ก็วันนี้นะคะมีเรื่องคุยกับอาจารย์นิดนึง
ครับ
วันนี้เราคุยกันแบบเรียวๆดีกว่านะคะอาจารย์สบายๆเปลี่ยนอิริยาบถ
สบายสบายเปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
เพื่อผู้ฟังจะเบื่อ
ใช่เอาใจเราใส่ใจเขา
ในรูปแบบตอนนี้เรียวกำลังมาดังค่ะทางเฟซบุ๊ค
ครับ
ทีนี้ YouTube ก็อยากทำบ้าง
ครับได้ได้
<laughs> ค่ะก็เลยมีลักษณะที่เรียกว่าคำเนี่ยค่ะมันไปย้อนคำพูดของอาจารย์ที่ว่า ทำดีดีนะคะแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้หรือครูบาอาจารย์เอามาถ่ายทอดเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดว่าทำดีต้องได้ดีนะทำชั่วต้องได้ชั่ว
ครับ ครับ
คนส่วนใหญ่ก็เลยคิดอย่างนี้มาตลอดเป็นสัญญาที่จำไว้เลยว่าเป็นอย่างนี้ตลอดทีนี้เวลาทำไปแล้วบังเอิญมันไม่ได้ดี
ครับ ครับ
ก็เลยรู้สึกท้อแท้กับการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติ
ครับ ครับ
กูจะทำไปทำไมวะในเมื่อชีวิตไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นอาจารย์ซึ่งถ้าถามตัวหนูหนูเข้าใจว่ามันเป็นด้วยเหตุในกรรม
ครับ
ในอดีตชาติได้
ครับ
แต่อาจารย์อยากจะให้อาจารย์ชี้แนะแนวทางสำหรับผู้คิดแบบนี้ค่ะเผื่อ
ครับ ครับ
มันจะได้มีความรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง
ได้ได้แม่อย่างนี้วันนี้พิธีกรรีแลกซ์ดีเหมือนกันนะไอ้คำถามนะให้รู้ก่อนนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคำถามบางคำถามเนี่ย
ค่ะ
ถามแล้วย้อนถาม
ค่ะ
นะถามแล้วตอบ
ค่ะ
ถามแล้วคือเฉยๆไม่ต้องตอบ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันคือไม่จำเป็นทุกคำถามที่จะต้อง ตอบหรอก
จะต้องเถนไปทั้งหมด
บางทีคนเมาถามแล้วเราไปตอบเดี๋ยวเรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
คนบ้าถามเดี๋ยวไปเรื่อง
ค่ะ
เอางี้ก่อนตะกี้ที่ท่านถามนะท่านพิธีกรถาม ว่าทำดีได้ดีเนี่ยนะผมย้อนถามท่าน เกลือเนี่ย ผมบอกว่าหวานเนี่ยท่านเชื่อไหม
ไม่เชื่อค่ะ
อ้าว แล้วพอทำดีดีเนี่ยท่านเชื่อไหม
เชื่อค่ะ
บางคนก็เชื่อบางคนไม่เชื่อไอ้ที่ไม่เชื่อเพราะไม่พิสูจน์ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆบอกใช้คำพระพุทธเจ้าตัด
ใช่บางคนก็ไม่เชื่อ อืม
ทำดีได้ดี
อือฮึ ค่ะ
เอาที่ไหนมาตัดท่านก็อ้างพระไตรปิฎกใครแต่งพระไตรปิฎกใครแต่ง
อืม อืม ค่ะ ยังไม่มีเลยยังไม่รู้อืม
ก็ไม่รู้ว่าเกลือเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติก็จริงแต่ว่าสัญญามันถูกจำไปแล้วเหมือนที่ท่านบอก
แต่ใช่ ใช่แล้วเราได้กินแล้วได้ชิมแล้วเราถึงรู้ว่าเค็ม
ใช่ ใช่แต่ว่าตรงนั้นน่ะเราไปฟังครูบาอาจารย์แต่ครูบาอาจารย์มาสองในแล้วในหนึ่งครูอาจารย์สุกรธรรมวาที
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำดีดี
ค่ะ
หลวงพ่อพุทธทาสก็บอกทำดีดี
ค่ะ
ทำดีได้ดีเนี่ยมันมีคำอธิบายมีเหตุผลของมันเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคือตัณหา
อืม
และทีนี้ถ้าทำดีดีเนี่ยถึงมันผลดีไม่มีเนี่ย
ค่ะ
ท่านทุกข์ไหม ถ้าทำดีแล้วดีอ่ะท่านทุกข์ไหม
อืม ทำ ทำดีๆไม่ทุกข์ค่ะ
ไม่ทุกข์เพราะมันไม่มีผลเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลจะดีหรือไม่ดีเรื่องของมันเอามันไปชั่งแต่ชั่งหัวมัน
ค่ะ ค่ะ เราจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
ถูกต้องแต่ไอ้ทำดีได้ดีดิแล้ววันหนึ่งเราทำดีทำบ่อยๆนะทำดีได้ดีทำดีได้ดีแล้วทำดีทำดีทำดีแล้วมันไม่ส่งผลน่ะ
อืม อืม อือฮึ
ท่านทุกข์ไหม
ทุกข์ครับ
ทุกข์เพราะมีตัณหาไง
ใช่
แล้วชาติก่อนเอาเข้ามาเท่าไหร่ยังไม่ได้ใช้เขาเลยนะเป็นห่มื่นเป็นแสนเอาทานศีลบารมีเข้ามาเท่าไหร่ไปเบียดเบียนเขาเท่าไหร่
ใช เพราะเราเกิดมาเป็นล้านล้านชาติถูกไหมคะอืม
แล้วชาตินี้มาทำบุญนิดหน่อยแม่จะเอาคืนแล้ว
อืมแล้วอาจจะทำแฝงก็ได้อาจารย์ทำแฝงความที่ทำเดี๋ยวได้มีชื่อกูติดไว้พวกแฝงอีกอาจารย์
ชาติก่อน นั่นแหละมันก็ควรจะได้อย่างนั้นก็เป็นที่มาของทำดีได้ดีท่านก็เอาครูบาอาจารย์เอาคำเนี้ยไปหลอกคนอื่นว่าทำดีได้ดีเขาเรียกไปสร้างภาพ
<laughs> ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เอานรกสวรรค์เนี่ยไปสร้างภาพ
ไปชี้
เอาธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยใช้คำว่าทำบุญทำดีต้องไปสวรรค์
อืม
ทำดีก็ดีจะไปสวรรค์หรือนรกมันอยู่ที่ใจท่านอยู่นั่นแหละ
ค่ะ ใช่ใช่
เนี่ยคือสัจธรรมทั้งหมดนะ
มันต้องมา balance คำว่าดีกับชั่วอีก
ถูกต้องดีก็คือดีชั่วก็คือชั่วไม่มีคำว่าได้หรอก
ถูกไหมคะอืม ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้ถ้าจะให้มันพิ้วนิดนะเฮ้ยทำชั่วระวังนะมึงจะต้องได้ชั่วนะอย่างเงี้ยได้
อืม ใช่ใช่
เพราะคล้ายๆว่าเราขู่เขาเรียกพระเดชพระเดชไม่เอาพระคุณ
แต่ ถ้า ทำชั่วแบบเห็นเห็นก็คือไปขโมยของเขาเนี่ยเห็นเห็นเลยยังไงคุณก็ต้องติดคุกแต่อันนี้เห็นชัด
ครับ ครับ ใช่แต่ไอ้ที่จริงๆธรรมะพุทธเจ้าอย่าไม่ต้องมาแช่งเขาหรอกกรรมมันมีจริง
อืม ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
กรรมเนี่ยมันซื่อสัตย์
ค่ะ
กรรมเนี่ยมันยุติธรรมแต่ถ้าท่านมีเงินเนี่ย
ค่ะ
กรรมเนี่ยมันหลุดได้
อืม
แต่หลุดกรรมเปาะหนึ่งไปสู่กรรมอีกเปาะหนึ่งนะ
อืม
มันไม่ใช่หลุดไปเลยนะอย่างเช่นว่าคนไปมีคดีปั๊บนะ
อืมใช้เงินอืม
หนีคดี ตอนหนีนะแล้วไม่มีคดีเลยนะ
อือฮึ
จนอายุความเนี่ยสิ้นสุดไป10 ปี
ค่ะค่ะ
และถาม10 ปีท่านสุขหรือท่านทุกข์ที่หนีคดี
ทุก ทุกครับ
นั่นแหละก็นั่นคือทุกข์แล้ว
อืมนั่นคือนรกในใจแล้ว
ใช่แต่ท่านรู้ไหมเดี๋ยวนี้นะมันตามทันเลย
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ฟังข่าวว่าอีก3 วัน3 เดือนบางทีอีก20 วัน
จับได้
โดนจับได้เพราะเดี๋ยวนี้สื่อสารไกลหมด
อืม ที่เขาเรียกว่าที่นี่เขาเรียกว่ากรรมติดจรวด
โดน ทุกสองเด้ง
ใช่
ทุกหนึ่งคือตายทั้งเป็นหนีตลอด
อืมค่ะ
เวลานอนนะ
ก็ไม่เป็นสุข
นอนยังไงรู้ไหม
อืม
เอาธูปนะจุดไฟไว้แล้วผูกไว้ที่หัวแม่เท้า
ขา อืม
แล้วก็พอธูปหมดปั๊บกูต้องรีบลุกแล้วหนีนอนไม่มีความสุข
อืม
นี่นะ10 ปีต้องเป็นอย่างนี้นะเพราะหนีคดี
ค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายอีก3 วันแม่สบายใจแล้ว
อืม
โดนตำรวจจับพิพากษาคดีทีนี้ไปอยู่ในคุกจริงแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้ย้อนไปอีกเลยอืม
เนี่ย นั่นแหละ นี่แหละทำดีดี
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมานั่งว่าทำดีได้ดีนั่นน่ะสอนก็ผิดหมดแล้วทำไปพิจารณานะอย่าเชื่อผมนะเอาไปปฏิบัติแล้วจะสบายใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนเลี้ยงลูกเนี่ยเพราะว่าวันนี้ท่านพอทำดีได้ดีปั๊บ ไปนึกถึงลูก
อืม
มันไปพัวพันหมดทุกเรื่องเลย
ค่ะ
เลี้ยงลูกปั๊บพอเลี้ยงลูกดีปั๊บแล้วลูกไม่ส่งผลให้ปั๊บนะไม่ทำดีกับเราปั๊บนะเราเป็นทุกข์แล้ว
ใช่โกรธโกรธ
ก็มีหน้าที่ของเราเลี้ยงมีหน้าที่เลี้ยงก็เลี้ยง
บางทีโกรธแค้นลูกอีกว่ารู้อย่างนี้กูเอาขี้เถ้ายัดปากมึงอะไรเงี้ย
<laughs> มันเป็นวิบากกรรมอีกใช่ไหม
เป็น เป็นวิบากกรรมอีก
ถ้าเราเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้ามีหน้าที่เลี้ยง
ค่ะ
ก็เลี้ยงไป
ค่ะ
มีทรัพย์ก็
ก็ตามหลักของมงคลสูตรที่ว่าต้องดูแลบุตร
ครับ ถูกต้อง
ว่าไปตามหลักแห่งธรรม
ตามหน้าที่เรามีหน้าที่พ่อแม่ก็ส่งเสียให้เขาอยู่เขากินนะแล้วก็ให้ความรู้การศึกษาไป
ใช่ค่ะตามหน้าที่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
และให้เขาจะมาเลี้ยงเราไม่ไปเลี้ยงเราไม่ต้องไปหวังผลหรอก
ใช่ค่ะ
เขาถึงบอกได้ลูกเป็นทรัพย์เนี่ยมันประเสริฐจริงๆนะ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ไปสร้างเขาได้ให้ได้เป็นทรัพย์นะ
ค่ะ
กุศลนะที่ไปสร้างดลบันดาลให้เขาที่มันเป็นปาฏิหาริย์แห่งธรรมให้เขาเป็นทรัพย์สำหรับเรานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่บังคับเขาได้นะ
แล้วอย่างนี้ถ้าฟังอาจารย์ไปแล้วคนที่คิดว่า
ถ้าจะเห็นเลย
ทำดีแล้วไม่ได้ดีเนี่ยก็ต้องหยุดท้อได้แล้วนะคะเพราะว่ามันมีเหตุของมันมาตั้งแต่
อ่ะ อ่ะ ใช่
เบื้องอดีตก็เป็นไปได้หรือว่าในชาติปัจจุบันเนี่ยค่ะเราอาจจะไม่เคยทำความดีแล้วเพิ่งจะเริ่มทำ
ครับ ครับ ครับ
แล้วคุณจะเอาผลเร็วๆเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากถูกไหมคะอาจารย์
ครับ ได้ ก็เนี่ยเราให้เราเขาเรียกว่าให้เขาปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
ว่ามึงไปชิมเหมือนน้ำตาลหวานมันคือหวานมันเค็มไปไม่ได้นะเกลือนะมันเป็นรสเค็มก็เค็ม
อืม เออ ใช่
มันไม่หวานไปไม่ได้หรอกเนี่ยคือการปฏิบัติของพระผู้มีพระเจ้าที่สอนนะ
ก็เหมือนกับคำพูดที่เรียกว่า ถ้าอยากเห็นปัจจุบันดีก็ต้องสร้างอดีตให้ดี
ถูก
อยากเห็นอนาคตดีต้องสร้างปัจจุบันให้ดีถูกต้องไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
เอาแค่พื้นๆดีกว่า
ไปพิสูจน์เอาเอง่
ใช
ว่าเฮ้ยพริกมันเผ็ดเขาบอกว่าเผ็ดท่านก็ไปลองดูและทุกวันเนี่ยท่านโอปนยิโกท่านน้อมเข้าไปแล้วตรงนี้ที่ทำดีแล้วคิดว่าได้ดีอ่ะ
ค่ะ ใช่ อืม
มันเคยสมประสงค์บางอย่าง
ใช่
แล้วมันมาถัวกันว่าเฮ้ยไอ้ทำดีได้ดีแล้วมันได้กี่ครั้งที่ท่านไปคิดหวังอ่ะ
ค่ะ
เผลอๆไม่ได้เลยนะ
ใช่
เผลอๆทำ100 ครั้งเพิ่งได้มาครั้งสองครั้ง
ใช่
กับไอ้ทำดีๆแล้วท่านไม่หวังผลนะมันจะเกิดก็เกิดไม่เกิดก็ไม่เกิดแล้วท่านทุกข์ใจ
ได้เดี๋ยวนั้นด้วยได้เดี๋ยวนั้นใช่
ได้เดี๋ยวนั้นด้วยมันสบายใจไม่ต้องมีความหวังไง
อย่างน้อยๆก็มีความสุข
ถูกต้อง
ค่ะ
เลี้ยงลูกมาแล้วนะลูกจะเลี้ยงเราหรือไม่เลี้ยงเรานั่นคือหน้าที่ของเขา
ใช่ มันก็อยู่ที่วิบาก
ตามเรื่อง ใช่เราอย่าไปหวังผลเขา
ใช่เพราะว่าบางทีการที่เป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่ก็อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรติดตามกันมาก็ได้ใช่ไหมคือที่อาจารย์เคยพูดไว้
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะว่ามันมีส่วนทั้งที่อาจารย์บอกว่าอาจจะไม่ใช่วิญญาณนะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะเป็นรูปแบบของการที่มาอยู่ในครอบครัวเราก็ได้ที่เราจะต้องมาใช้หนี้กัน
ถูกถูก ครับ
ก็มีคำพูดที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อใช้หนี้เรา
อ่า
หรือเกิดมาเพื่อให้เราใช้หนี้เขาถูกไหมอาจารย์
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังสื่อก็คือเรื่องของกรรม
ใช่มันทุกอย่างนะบอกแล้วว่า เบสิกเลยนะมันหนึ่งมันเชื่อเรื่องกรรม สองเชื่อเรื่องฌาน
อืม อืม
ฌานก็คือหมายถึงว่ามีอภิญญาเนี่ย
ค่ะ
พวกอย่างรู้จิตเขาเรียกว่าเจโตปริยญาณเอ่ยแล้วก็มีอิทธิปฏิหารอะไรเอ่ย อดีตมันมีแต่ปัจจุบันเนี่ยไฮเทคมันแยะขนาดนี้น่าจะยากแล้วนะเพราะว่า
อืม
ไอ้ความเงียบสงบป่าไม้เอ่ยถ้ำเทิมอะไรมันหายไปหมดแล้วมันถูกสร้างภาพโดยมันเปลี่ยนแปลงไปหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปสิ่งภายนอกเปลี่ยนแปลงไปภายในมันก็ถูก
เปลี่ยนแปลงไป
เปลี่ยนแปลงแล้วก็
อืม
หายไป
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่สิ้นนะก็ยังมีผู้ดีประพฤติดีปฏิบัติดียังมีผลอยู่นะแต่ว่าท่านไม่ประกาศตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้สรุปนะคะว่าทำดีไม่ได้ดีนะคะไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้สรุปไปแบบนั้นแต่อยากให้เราอ่ะได้ความสุขก่อนในกรณีที่คิดอย่างเดียวว่าทำดีๆ
อย่าปฏิเสธตรงนี้ ครับ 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 ครับถูกต้องถูกต้อง
ไว้ก่อน มากกว่าที่จะคิดว่าทำดีต้องได้ดี
ครับ
มันจะทำให้เกิดตัณหาความอยากเมื่อไม่ได้สมประสงค์ก็จะทำให้เกิดทุกข์ได้
ครับ ครับ
นะคะแต่ถ้าเราทำดีแล้วดีเนี่ยช่างมันอะไรจะเกิด
ครับ ครับ
เดี๋ยวเขาถูกจัดสรรเองถูกไหมอาจารย์เหมือน
ครับ มันจริงๆแล้วในหลักวิชาเนี่ยมันคำว่าได้มันใช้ไม่ได้เลยนะถ้าคุณเรียนปริยัตินะ
อืม อืม ใช่
มันคือตัณหาไง
ใช่ค่ะ
ก็ไอ้ตัณหานะมันเป็นทุกข์
ความอยากได้
มันก็มันไอ้ได้นะมันคือตัณหามันคือผลน่ะ
ใช่ ซึ่งเราทำไปเถอะมันจะได้ไม่ได้ช่างมัน
ถูกต้อง
อืมถ้ามันได้ก็ดีไป
มัน ถูกเราต้องเชื่อเหตุปัจจัยก็เหมือนเกลือเนี่ย
อ่ะ ใช่ ค่ะ
มันมาจากอะไรไม่รู้แต่ว่าเราเคยชิมว่ามันเค็มเขาบอกให้เกลือนะเรารู้แล้ว
แล้วแบบมันเค็ม
ไอ้สัญญาเราจำมันคือเกลือเนี่ยรสชาติมันเค็ม
ค่ะเราต้องลองกินด้วย
ใช่ที่คำพูดที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยก็คือทำดีๆนะเพราะไม่มีตัณหา
ค่ะ ใช่
แต่ว่าครูบาอาจารย์เนี่ยเอามาไม่รู้เอาปริยัตินึกมาตรงไหนผมไม่เคยเห็นก็ครูบาอาจารย์องค์เดียวกันเลยแหละ
อืม ใช่
แต่ว่าต่างกันว่าผมใช้คำว่าทำดีๆ
อืม
กับท่านเนี่ยใช้คำว่าทำดีได้ดีอันนี้ผมให้ท่านโอปนิโกนะท่านผู้ฟัง
ลองตัดสินใจเอา
เอาไปปฏิบัติเอาเองแล้วพิสูจน์เอาเองเลยว่าคำพูดถ้าพูดอย่างนี้แล้วเราคิดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
สิ่งไหนจะทำให้เรามีความสุข
มากกว่ากัน
ถูกต้อง
ค่ะ
นั่นแหละคือการพิสูจน์ของตัวเองนะเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่ ค่ะนะคะวันนี้ก็คงได้ความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับ
ที่ลองเอาไปปฏิบัติกันดูค่ะเราจะได้เห็นจริงอย่างที่อาจารย์พูดว่าจริงไหม
ครับ ครับ
ที่เขาพูดกันว่าอย่าเชื่อแม้แต่เป็นครูบาอาจารย์
ถูกต้อง
วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะไม่จำเป็นต้องเชื่ออาจารย์แต่ลองไปปฏิบัติดูว่ามันจะเห็นจริงอย่างที่อาจารย์พูดไหม
ครับ ครับ
อันนี้อาจารย์บอกให้พิสูจน์เลยนะคะ
ครับ
เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ